สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพบกันในหัวข้อคำทำนาย ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้คือความชอบ ความรัก หรือแค่คุยแก้เหงานะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้คือความรัก ความชอบ หรือแค่คุยแก้เหงา เรามาดูไพ่กันนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือความรักความชอบหรือแค่คุยแก้เหงา เรามาดูตัวเขาก่อนนะคะ เรามาเช็คพลังงานตัวเขาก่อนนะ ได้ไพ่สองดาบ สองเหรียญ Tower คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูยาก เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆ เขาเป็นคนที่มีมุมส่วนตัวของเขาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ หลายครั้งที่คุณคบกับเขาหรือคุยกับเขาเนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยนะว่าคนคนนี้เป็นคนที่เข้าถึงค่อนข้างยาก เขามีอะไรหลายๆอย่างที่เขาไม่ได้บอกคุณหรือไม่ได้ต้องการให้คุณรู้นะ เขามีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเข้าไปก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของเขา และเขาก็ไม่ชอบที่จะเล่าเรื่องส่วนตัวของเขาให้ใครฟังด้วยเช่นกันนะ ตัวเขาเองนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเครียดค่อนข้างสูง เป็นคนที่มีความวิตกกังวลค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าคือคนคนนี้น่ะอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่คนช่างพูดนะ เขาอาจจะไม่ใช่คนช่างพูดแต่เป็นอาจจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วอาจจะยังไม่ค่อยมีความชัดเจนสักเท่าไหร่นะ เขาเองเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่คิดมาก แล้วเขาก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเขาเขาเป็นคนที่มีกำแพงตัวเอง เป็นคนที่มีกำแพงด้วยก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีกำแพงค่อนข้างสูงนะ เขาเป็นคนที่มีกำแพงสูง และเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ชอบ เขาเรียกมีความคิดที่ปิดกั้นตัวเองนะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณในเวลานี้นะ เป็นเช่นไรบ้าง ได้ไพ่สามเหรียญ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูนิ่งๆนะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ดูนิ่งๆ ดูแล้วไม่ค่อยมีการพัฒนาเท่าที่ควรนะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะคนคนนี้เป็นคนที่เข้าใจยาก เป็นคนที่ดูยาก เป็นคนที่เข้าถึงยากค่ะ แต่ถ้าถามว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขามีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณไหม เขามีนะ เขามีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณ แต่ความที่เขาเรียกว่าพวกโลกส่วนตัวสูงน่ะนะ ก็ยังมีความเป็นส่วนตัวของเขายังสูงอยู่ เขารัก แต่เหมือนกับเขารักยังยังรักไม่เป็นนะคะ ยังให้มอบความรักให้กับคนอื่นไม่เป็น ยังไม่รู้ถึงวิธีการดูแล ยังไม่รู้ถึงวิธีการเอาใจใส่ นะกับคนที่เขารัก อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะ นะ มันจึงทำให้เขาไม่ค่อยเปิดใจเรียนรู้กับคนรอบข้างสิ่งรอบข้าง วิธีการเข้าหาคนนะ วิธีการผูกไมตรีกับคนที่ตัวเองรัก เขาจะไม่รู้ตรงนี้ นะ แล้วก็เป็นคนที่บางครั้งเขาอาจจะดูแข็งๆ ดูทื่อๆ เนาะ เขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองนะ คุณมีความสับสนนะ ตกลงเขาคิดยังไงกับเรากันแน่ แต่ถ้าจากหน้าไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าในความสัมพันธ์นี้เขามีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในเวลานี้นะคะ เป็นความรักความชอบหรือแค่คุยแก้เหงา ได้ไพ่เด็กไม้ ไพ่ห้าไม้ หนึ่งไม้ สามถ้วย และได้ไพ่สี่เหรียญอีก นะ เป็นความสัมพันธ์ที่แทบจะไม่ค่อยมีการพัฒนาอะไรเลย นะคะ ถ้าถามว่าการที่เขาคุยกับคุณเนี่ยนะ มันเป็นความชอบ เป็นความรักหรือแค่คุยแก้เหงา เขามีความชอบคุณ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะรักนะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาคุยกับคุณแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาสบายใจ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากจะคุยด้วยอยู่ตลอดเวลา หรือเวลาที่เขามี อะไรหรือนึกอะไรได้เนี่ย เขาก็อยากจะส่งข้อความมาหาคุณ อยากจะพูด อยากจะคุยกับคุณ นะ แต่พอเวลาพูดคุยกันเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะมีการนิ่ง มีการเงียบหายไปอีก มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขามามาหายหาย นะ เขานึกจะคุย เขาก็คุย เขานึกจะนิ่ง เขาก็นิ่ง เขานึกจะเงียบ เขาก็เงียบไปเลย นะ ถ้าคุณไปถามหาเหตุผลเขาว่าทำไมเขาถึงเงียบ ทำไมเขาถึงนิ่ง เขาจะไม่มีคำตอบให้กับคุณ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้คำตอบจากเขาก็คือการนิ่งอีกเช่นกัน นะคะ เขาไม่มีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้นิ่งเงียบ แล้วในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณถามเขาว่า จะไปยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ บอกเลยว่า เขาก็ไม่คงไม่ตอบคุณอีกเช่นกันนะเขาคงไม่มีคำตอบให้กับคุณ เพราะตัวเขาเองก็ยังมีความสับสนในตัวเองอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียว นะเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ นะคะไพ่สี่เหรียญก็ยังอยู่ในมุมของตัวเองก็ยังอยู่กับตัวเอง มันไม่มีความก็เรียกความสัมพันธ์มันไม่มีการคืบหน้าไม่มีการไม่มีความคืบหน้าไม่มีความชัดเจนอะไรให้กับคุณเลย แต่เขาก็อยากที่จะคุยกับคุณนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นนะถ้าถามว่าในความสัมพันธ์เนี่ยเขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่หนึ่งคือเขาชอบ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะรัก สองเขาชอบที่จะคุยกับคุณค่ะ เขารู้สึกว่าคุยแล้วคุณคือ safe zone คุยแล้วคุณเหมือนกับว่า เขาเขาเขาก็เรียกว่าเขาสบายใจที่ได้คุยกับคุณนะหรือว่าได้คุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสบายใจ นะเขารู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีของเขาด้วยเนาะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้นะ ตามที่หัวข้อขึ้นมานะคะว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันคือเขาเรียกว่าคือความชอบแล้วก็เป็นการคุยนะคะเป็นการคุยแบบเพื่อนค่ะ คุณจะรับรู้ได้ว่าการคุยของเขาเนี่ยมันจะไม่มีลักษณะของการแบบมาหวาน ไม่มีการส่งคำหวาน นะไม่มีการแบบบอกรักหรืออะไรจากเขาเลย นะเขาก็อาจจะคุยชวนคุณคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น แม้แต่การชวนไปทานข้าวการชวนไปดินเนอร์ไปไปเที่ยวไปดูหนังอะไรเนี่ย ก็น้อยมากหรือแทบจะไม่ค่อยมีเลยคือใช้เวลาส่วนตัวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยแทบจะไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นการแชทคุยกันนะแต่พอเวลาเจอหน้ากันเขาอาจจะไม่ค่อยคุยหรือคุยไม่ค่อยเก่งหรืออาจจะไม่ค่อยพูดอาจจะแบบนิ่งๆไปเลย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าอาจจะต้องทำใจ ในเมื่อเขาคุยเป็นเพื่อนมาคุณก็คุยเป็นเพื่อนไป นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วถ้าคุยไปเรื่อยๆเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้ความรักจากเขาไหม หรือเขาจะมีโอกาสใจอ่อนเปลี่ยนใจมารักคุณไหมนะถ้าคุณคุยไปเรื่อยๆนะความสัมพันธ์จะกลายมาเป็นคู่รักกันได้ไหม โอเค ถ้าคุยไปเรื่อยๆนะคะถ้าถามว่าความสัมพันธ์มันจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงกลายมาเป็นคู่รักกันได้ไหมมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนกลายมาเป็นคู่รักกันได้นะแต่คุณอาจจะต้องใจเย็นมากๆในความสัมพันธ์นี้คุณต้องไม่ไม่ไปคาดคั้นคุณจะต้องไม่ไปกดดันเขาในความสัมพันธ์นะคะเขาคุยแบบเพื่อนเราก็คุยแบบเพื่อนไปนะคุณอาจจะต้องทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่เขาสามารถไว้ใจได้คุณคือคนที่เขาสามารถที่จะพูดคุยปรึกษาได้ทุกเรื่อง นะ คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าเวลาเขามีอะไรเนี่ยคุณคือคนแรกที่เขาจะต้องคิดถึงคุณถ้าคุณทำได้อย่างนั้นเมื่อไหร่นะ ก็คือจะกลายเป็นว่าเขาจะเขาเรียกว่าเขาจะขาดคุณไม่ได้ และเขาจะนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วมันจะค่อยๆซึมเป็นความรักนะคะ แล้วคนอย่างคนคนนี้เป็นคนที่รักคนยาก เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆนะ ถ้าถามว่าคำว่ารักจากคนคนนี้บอกเลยว่ามันยากมาก นะ แม้แต่ความรู้สึกของเขา เขาก็เป็นคนที่รักคนยากด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะพิชิตใจเขาได้ ถ้าคุณจะได้รับความรักจากเขาได้ หรือจะเปลี่ยนสถานะจากคนคุยจากการแค่คนชอบ จะกลายมาเป็นคนรักกันเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาใช้ความเข้าใจเขา ให้ความเข้าใจเขา ให้เวลากับเขา นะ ใช้ความเป็นเพื่อน ใช้ความอ่อนโยน แล้วคุณจะพิชิตใจเขาได้สำหรับคนคนนี้นะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาหยิบไพ่สรุปนะคะ คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป คุณกับเขาจะเป็นเช่นไรต่อไป อ่า มาเป็นถ้วยขึ้นมาแล้วนะ อัศวินดาบมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ไพ่หกถ้วยนะ โอเค เป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องใช้เวลาจริงด้วยนะคะ และสุดท้ายแล้วเนี่ย จากความชอบ จากการแค่คนคุย คุณจะกลายเป็นคนรักของเขา นะถึงเมื่อถึงเวลานะคะ เมื่อถึงเวลาที่เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่เขาอยากจะอยากจะคุยด้วยตลอดนะ ถ้าคุณทำได้อย่างนั้นน่ะนะคะ เขาจะกลับกลายเป็นความรัก โดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าเขาเริ่มรักคุณ นะ ไพ่ถ้วยมาแล้วนะคะ ไพ่ถ้วยมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแปลเปลี่ยนนะคะ จากคนคุยจากคำจากแค่คนชอบจะกลายมาเป็นคนรักกันได้นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่รักกันนะคะ คนคนนี้ต้องบอกเลยนะ ถ้าเขารักใครเนี่ยเขารักจริง ถ้าเขารักใครเขารักจริงนะคนคนนี้ เขารักแล้วเขาจะไม่เปลี่ยนใจด้วยนะ ถ้าคุณสามารถทำให้เขารักคุณได้นะ เพียงแค่ว่ามันต้องใช้เวลา นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่รักกันนะ ความรักของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ กับคนที่คุณคุยอยู่ในตอนนี้จะเป็นยังไงต่อไป โอเค อย่างที่บอกนะคะว่าจากการเป็นเพื่อน จากความสัมพันธ์ที่ดูนิ่งๆนะ สุดท้ายแล้วมันจะมีการโอกาสได้พัฒนาต่อกัน นะคะ ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ สุดท้ายแล้วคุณจะได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นี้ ไปสู่ความมั่นคงในวันข้างหน้า อ่า นะคะ ใช้ความเป็นเพื่อน ใช้ความเป็นมิตร ใช้ความร่าเริง ใช้ความสดใส นะ แล้วคุณจะพิชิตใจเขาได้นะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้คุณมีโอกาสนะคะ คุณมีโอกาสมากเลยแหละ ที่คุณจะสามารถทำให้เขามารักคุณได้ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนใจ ให้เขามีความรู้สึกดีๆต่อคุณได้ เปลี่ยนจากสถานะคนคุย จากสถานะการเป็นแค่เพื่อน จะกลายเป็นคนรักกันได้ในที่สุดนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีและสมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ